สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีเช้าวันอาทิตย์เด้อ เช้าวันอาทิตย์ที่พระประแดงครับผม วันนี้อากาศก็ดีดี ครึ้ม ร่มรื่นเย็นสบาย แต่ว่าหั้นบ่มีลมปานใด แต่ว่าอันครึ้มเหมือนฝนจะตก แต่ว่าก็คงสิบ่ตกดอก ลมก็นิ่ง พอลม สุขสวัสดิ์ 45 มื้อนี้รถบ่ค่อยแล่นเลยในซอยก็ได้ วันอาทิตย์พักผ่อนกันนั่นละ เหลียวเบิ่งก็ได้ มีแต่ รปภ. นี่แหละมาลุยอยู่ วันอาทิตย์เราก็ทำ ไม่ใช่งกนะครับ แต่มันคือหน้าที่ครับผม มันคือหน้าที่ต้องทำครับพี่น้อง มันคือหน้าที่ครับ คือหน้าที่ ครึ้มไปเบิดเลยมื้อนี้ หม่องใดเป็นคือพระประแดงแน่บ่ ครึ้มบ่เห็นตะวันเลย ไม่เห็นตะวัน ไม่เห็นอะไรเลย บ่เห็นตะเว็นโผล่ขึ้นมาเลยมื้อนี้พี่น้อง ต้นไทรก็นิ่งกริบ ต้นไทรก็นิ่งกริบ บ่มีลมจักหน่อยเลยพี่น้องเอ้ย ไม่มีลมพัดพาเลยสักนิดหนึ่ง สงสัยว่าต้องร้อนแล้วล่ะวันนี้ มื้อนี้คงสิฮ้อนมากๆ ครึ้มเงียบสงบนิ่ง โรงงานนี่ก็สร้างไวครับ ผู้ใดบ่ทันมีงานทำมาสมัครโรงงานนี้เด้อครับ เขากำลังสร้างอยู่เนี่ย เห็นว่าเป็นโรงขนมบ่ แต่ว่ากล้องเป็นลิ่มเลย กล้องติดเป็นลิ่มเลยพี่น้องเอ้ย ดูมุมไกลๆ ก่อนเนาะ ต้นไทรใหญ่ในซอยบ้านพัก นกขอด ภาษาอีสานเขาเจ้าเอิ้นนกขอด แต่ว่าภาคกลางเอิ้นนกหยังน้อ นกขอดบ่ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเอ้ย ต้นไม้นี่ก็บ่ปลงยอดเลย ต้นอิหยังก็เขาเจ้าเอิ้น ต้นมะตูมป่าบ่ฮึ แม่นบ่พี่น้อง บ้านพี่น้องเอิ้นหมากอิหยัง ต้นอิหยังนี่ กำลังปลงยอดออกมา ปลงบ่ทัน บ่ทันคนกิน มันปลงไม่ทัน ไม่ทันคนกิน เห็นว่าดอกมันก็แซ่บเด้ ดอกมันคือดอกกระเดานี่แหละ เขาเจ้าว่า เดี๋ยวซิมมันกันแซ่บดีบ่ ซิมให้ดู มาชิมแล ขมๆ ส้มๆ แซ่บๆ แซ่บๆ สงสัยต้องยามเก็บดอกไปกินแล้ว อื้อหือ พี่น้องเห็นเสาสะพานภูมิพลบ่พู้น ที่ตั้งโด่งอยู่นั่นคือเสาสะพานภูมิพลครับ เสาสะพานภูมิพล2ครับ ตะวันไม่เห็นตะวันเลยวันนี้ เมฆบดบังหมด เมฆบดบังไปหมดไม่เห็นตะวันเลยครับ ไม่เห็นตะวันเลย ไม่เห็นตาเวนเลย ไม่มีตะวันเลย ไม่เห็นตะวันโผล่ขึ้นมาเลยครับ ทางลงไม้ก็เจ้าก็จัดงามแต่ พวกพ่อบ้าน งามจริงๆเลย นานๆเพิ่งจะเห็นรถแล่นคันหนึ่งมั้ง คันตัวเมียใดอ้ายสิฟ้าวไปหา เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ แต่ยังกินข้าวง่าย
เอามา
หืม คันตัวเมียใดอ้ายสิฟ้าวไปหา เงียบดีเนาะมื้อนี้เนาะ เงียบจั่งซี้ทั้งวัน ก็สิดี <laughs> สวัสดี45ครับ
บ่ได้เอามามื้อนี้ลืมครับ
อันไหนก็
ยาเส้นยาสูบ
ไปซื้อที่ละไป
ฮะ
ไปซื้อที่ละ
บ่ไปแล้วบ่สูบจักมื้อก็เบิ่งทรงก็สิดี
ก็ดีคือกันอดได้ก็อดเนาะ
ครับ
อดได้ก็อดซะละ ซ้ำเอาเงินเผาไฟถิ่มละเนาะ สูบยานี่ซ้ำเอาเงินเผาไฟถิ่มได้แม่นบ่ แค่นี้แหละครับพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อที่รับชม